เครื่องบินขับไล่ F-16 AM ถือเป็นหนึ่งในอากาศยานรบที่มีชื่อเสียงและมีความอเนกประสงค์ที่สุดในโลกยุคใหม่ สัญลักษณ์ของความเร็วความคล่องตัวและความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีที่ได้เปลี่ยนโฉมสงครามทางอากาศและยังคงมีบทบาทสำคัญในกองทัพอากาศทั่วโลกจนถึงปัจจุบัน เดิมที่ถูกพัฒนาขึ้นตั้งแต่ทศวรรษ 1970 โดยบริษัท General Dynamics ก่อนที่จะถูกซื้อกิจการโดย Lockheed Martin F-16 ถูกออกแบบมาเพื่อเป็นเครื่องบินขับไล่หลายบทบาทที่มีน้ำหนักเบา ราคาประหยัดแต่สามารถปฏิบัติภารกิจได้หลากหลายรูปแบบ ส่วนรุ่น AM นั้นคือการอัปเกรดและปรับปรุงให้เข้ากับสงครามยุคศตวรรษที่ 21 อย่างแท้จริง สิ่งที่ทำให้ F-16 AM น่าหลงใหลคือความสามารถในการเชื่อมต่อสองยุคสมัย มันเป็นทั้งทายาทของเครื่องบินยุคสงครามเย็น และเป็นตัวแทนของเทคโนโลยีที่มองไปข้างหน้า เมื่อมองเผินๆโครงสร้างอากาศพลศาสตร์ที่เพรียวบางทำให้โดดเด่น หลังคาห้องนักบินทรงฟองสบู่ที่ให้ทัศนวิสัยที่ชัดเจน และรูปทรงที่ถูกออกแบบให้ลดแรงต้านอากาศสูงสุด ทำให้มันมีความคล่องตัวเหนือคู่แข่ง เครื่องบินรุ่น AM ได้เสริมเรดาร์รุ่นใหม่ระบบอาวุธและระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์เพื่อให้สามารถรับมือภัยคุกคามยุคใหม่ได้ดียิ่งขึ้น เรื่องราวของ F-16 AM ไม่อาจเล่าข้ามสมรรถนะการรบได้ ตั้งแต่เข้าประจำการเครื่องบินรุ่นนี้ถูกใช้งานจริงในหลายสมรภูมิ ตั้งแต่ตะวันออกกลางจนถึงคาบสมุทรบอลข่าน และแสดงให้เห็นถึงความสามารถในการทำทั้งภารกิจสกัดกั้นทางอากาศและโจมตีภาคพื้นดินได้อย่างแม่นยำ ความเป็นเครื่องบินหลายบทบาททำให้มันสามารถออกไปดวลกับข้าศึกในภารกิจหนึ่ง และในอีกภารกิจสามารถยิงระเบิดนำวิถีโจมตีเป้าหมายบนพื้นดินได้ทันที การปรับปรุงสู่รุ่น AM มีความสำคัญต่อกองทัพนาโตในยุโรป ทำให้สามารถใช้ยุทโธปกรณ์ใหม่ๆติดต่อสื่อสารกับพันธมิตรได้อย่างปลอดภัย และรอดพ้นจากระบบป้องกันภัยทางอากาศที่ซับซ้อนขึ้นทุกวัน ดังนั้น F-16 AM จึงไม่ใช่เพียงแค่การอัปเกรดแต่คือการสืบสานตำนานที่ยังคงแข็งแกร่ง นักบินมักบรรยายว่าการบังคับ F-16 เป็นเหมือนการต่อขยายร่างกายมนุษย์ สิ่งนี้เกิดขึ้นได้เพราะระบบควบคุมการบิน Fly by Wire ที่ล้ำสมัยเมื่อครั้งเปิดตัวระบบนี้ไม่พึ่งพากลไกแบบเดิมแต่ใช้สัญญาณอิเล็กทรอนิกส์ควบคุมพื้นผิวการบิน ทำให้ควบคุมได้แม่นยำและปรับสมดุลได้อัตโนมัติ ห้องนักบินของรุ่นแอมก็ถูกปรับปรุงให้ทันสมัยมากขึ้น มีจอแสดงผลหลายฟังก์ชันระบบเตือนภัยเรดาร์และรองรับระบบเล็งด้วยหมวกนักบิน เพียงแค่มองไปที่เป้าหมายก็สามารถล็อกได้ทันที การปรับปรุงเหล่านี้เพิ่มขีดความสามารถให้นักบินตอบสนองได้รวดเร็วในสถานการณ์การรบที่กดดัน F-16 AM ไม่ได้มีความหมายเฉพาะในสนามรบ แต่ยังสะท้อนถึงความร่วมมือระดับโลก ปัจจุบันมีหลายสิบประเทศที่ใช้เครื่องบินรุ่นนี้ และหลายประเทศเลือกใช้การอัปเกรดแอมเพื่อเชื่อมโยงกับพันธมิตรนาโต ตั้งแต่โปรตุเกส เบลเยียม นอร์เวย์ จนถึงเดนมาร์ก F-16 AM จึงเป็นทั้งเครื่องมือป้องกันประเทศและเครื่องมือทางการทูตที่สร้างความมั่นคงร่วมกัน สมรรถนะของเครื่องยนต์ถือว่าน่าทึ่ง F-16 ใช้เครื่องยนต์ Pratt & Whitney F100 หรือ General Electric F110 ที่ให้กำลังขับดันมหาศาลบินได้ด้วยความเร็วเกินแมค 2 และเร่งความเร็วได้รวดเร็วรุ่นแอมได้ปรับปรุงให้ประหยัดและเสถียรมากขึ้น รวมทั้งเสริมระบบเชื้อเพลิงและระบบอิเล็กทรอนิกส์ให้มีระยะบินไกลขึ้น การติดตั้งถังเชื้อเพลิงเสริมแบบคอนฟอร์มอลก็ช่วยเพิ่มความสามารถในการปฏิบัติภารกิจระยะยาวโดยไม่เสียความคล่องตัว เมื่อมองด้านอาวุธ F-16 AM ถือว่าเป็นคลังแสงบินได้มีจุดติดตั้งอาวุธ 9 จุดรองรับขีปนาวุธอากาศสู่อากาศเช่น AIM-9 Sidewinder และ AIM-120 AMRAAM รวมถึงระเบิดนำวิถีแบบ JDAM หรือระเบิดเลเซอร์การติดตั้งพออดเล็งทำให้โจมตีได้แม่นยำยิ่งขึ้น นักบินสามารถค้นหาและทำลายเป้าหมายได้ด้วยความแม่นยำสูงไม่ว่าจะเป็นการสนับสนุนภาคพื้นหรือภารกิจทำลายระบบป้องกันภัย นอกจากนี้ยังมีปืนกล 20 มิลลิเมตร M61 วูลกันที่ติดตั้งอยู่ภายในลำตัวสำหรับการรบระยะไกล สิ่งที่ทำให้ F-16 AM เป็นที่รักของนักบินคือความเชื่อมั่นในสมรรถนะ นักบินมักบอกว่ามันตอบสนองไวรู้ใจและให้อภัยผู้ควบคุมการออกแบบห้องนักบินที่เอนเบาะให้นั่งสบายขึ้น ลดแรงกดจีและหลังคาใสที่ให้มุมมองกว้างทำให้บินนานๆได้โดยไม่เสียสมาธิโครงการฝึกนักบิน F-16 ยังมุ่งเน้นทั้งทักษะและการคิดเชิงยุทธวิธี ทำให้นักบินสามารถดึงขีดความสามารถของเครื่องออกมาได้เต็มที่ นอกเหนือจากการรบ F-16M ยังถูกใช้ในการลาดตระเวนการฝึกซ้อมทางทหาร และการแสดงผาดโผนทางอากาศในงานสาธารณะ ความเร็วและความคล่องตัวทำให้เป็นดาวเด่นนะคะองค์การแสดงที่สร้างความตื่นตาตื่นใจ และยังสื่อสารถึงพลังและความพร้อมของกองทัพ สิ่งที่ทำให้ F-16M ได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่องคือความคุ้มค่า เมื่อเทียบกับเครื่องบินขับไล่ลำใหม่อย่าง F-35 ที่มีต้นทุนสูงรุ่น AM มอบความสามารถขั้นสูงในราคาที่เหมาะสม จึงเป็นทางเลือกที่หลายประเทศเลือกใช้เพื่อรักษาความพร้อมทางทหารโดยไม่กระทบงบประมาณมากเกินไป ความยืนยาวของโครงการ F-16 คือเรื่องราวที่น่าทึ่งหลายแบบเครื่องบินหายไปหลังจากใช้ไม่กี่สิบปี แต่ F-16 ยังคงได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง รุ่น AM คือหลักฐานว่าการปรับปรุงสามารถยืดอายุการใช้งานได้จริง ด้วยเรดาร์รุ่นใหม่ระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์และระบบเชื่อมโยงข้อมูลทำให้ยังคงทันสมัยแม้จะอยู่ในยุคเครื่องบินล่องหนและโดรนก็ตาม หลายผู้เชี่ยวชาญคาดว่า F-16M จะยังคงใช้งานได้อย่างน้อยถึงทศวรรษ 2030 ในด้านวัฒนธรรมและสัญลักษณ์ F-16M เป็นมากกว่าเครื่องบินรบมันคือภาพแทนของความแข็งแกร่งนวัตกรรมและความสามารถในการปรับตัวสำหรับหลายประเทศมันคือสัญลักษณ์แห่งความสำเร็จทางวิศวกรรมการบิน สำหรับคนรักเครื่องบินทั่วโลกมันคือแรงบันดาลใจมีแบบจำลองให้สะสมมีสารคดีภาพยนตร์และเกมที่หยิบยกมาเล่าทำให้เป็นหนึ่งในเครื่องบินที่เป็นที่รู้จักมากที่สุดในโลก สุดท้ายแล้ว F-16M ไม่ใช่เพียงเครื่องบินที่ถูกอัปเกรด แต่มันคือตำนานที่ยังหายใจ ความสมดุลระหว่างความเร็ว ความคล่องตัวอำนาจการยิง และระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่ล้ำสมัย ทำให้มันยังคงครองน่านฟ้าได้อย่างสง่างาม ตั้งแต่จุดเริ่มต้นในฐานะเครื่องบินขับไล่น้ำหนักเบา จนเป็นขุมพลังหลายบทบาทในปัจจุบัน F-16M แสดงให้เห็นถึงคุณค่าขององค์การปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง และการปรับตัวในโลกการบินทหาร สำหรับประเทศที่ใช้งานมันคือทั้งเกราะป้องกันและดาบที่พร้อมปกป้องอธิปไตย สำหรับนักบินมันคือเพื่อนคู่ใจที่เชื่อถือได้ และสำหรับประชาชนมันคือสัญลักษณ์แห่งความยิ่งใหญ่ทางเทคโนโลยี เรื่องราวของ F-16M ยังคงดำเนินต่อไปและในอนาคตที่เต็มไปด้วยภัยคุกคามและเทคโนโลยีใหม่ เครื่องบินลำนี้ยังคงจะโบยบินต่อไปในฐานะหนึ่งในนักรบแห่งน่านฟ้าที่สำคัญและทรงพลังที่สุดตลอดกาล